สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Monnika's Channel ตามเคยนะคะ วันนี้กลับบ้านเร็วนะคะ กลับบ้านเร็วมาตามเคยค่ะ อาหารเย็นต้องรีบมาตำส้มตำ มันเป็นอาหารหลักจริงๆเลยค่ะ บอกไม่ถูก บอกไม่ถูกเลย แต่วันนี้พิเศษนะคะ โมนิกามีนี่ หน่อไม้สดๆเลยค่ะ หน่อไม้สดๆจากต้นเลยนะคะ คุณคุณเพื่อนเขาน่ารักมาก คุณสาว เพื่อนสาวเอามาฝาก ก็บอกว่ากินส้มตำแล้วขาด ขาดหน่อไม้ ก็เลยนางก็เลยไปหาหน่อไม้เอามาฝากสองสามหน่อเนาะ หน่อเล็กๆน่ารักมาก เราก็เลยแฮปปี้มากเลยแบบตั้งใจรีบกลับบ้าน เลิกงานเสร็จมาตำส้มตำ มาค่ะ มา มาอร่อยส้มตำด้วยกัน เพราะว่าโมนิกาก็ได้ปลาร้ามาใหม่ด้วย ได้ปลาแดกตำบักหุ่งจ้ะ แต่ปลาแดกตำบักหุ่งมาใหม่ นั่นแหละก็เลยติดใจ ก็เลยเออสิกินตำบักหุ่งซุมื้อซุมื้อ แต่มื้อนี้โมนิกาสิตำซั่วเนาะจ้ะ ตำข้าวปุ้นบ่เขาเอิ้นน่ะ ตำข้าวปุ้นเนาะ เดี๋ยวสิซิมเบิ่งก่อน โอ้ยหิวหลาย ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เบิดมื้อก็หิว คิดฮอดแต่ตำบักหุ่ง ขอจักคำก่อนเนาะ อืม อืมแซ่บหลาย หน่อไม้สด อืม อืม นี่บอกนะ อืม นี่ตัวเขาเอิ้นหน่อไม้สด จังพ่อสาวๆอยู่ออสเตรเลียเนาะ ฟังควีนสแลนด์นะจ๊ะ เขามักไปหาหน่อไม้กัน มักไปหาหน่อไม้กัน หน่อไม้สดๆ โอ้ย เขาก็ดีใจกันเนาะ อืม เขาก็บ่มีโอกาสไปหานำเขาดอก อืม แต่ได้มาเนี่ยดีใจหลาย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเพื่อนสาว แซ่บก็แซ่บ อืม แขกรับเชิญเนาะ กินน้ำลายแมงวันน้ำ แซ่บหลายหลายเด้อพี่น้องเอ้ย อืมบ่เอิ้นดอกแมงวัน ย่านบ่อิ่ม อืม เพราะว่ากินตำบักหุ่งกินผู้เดียวบ่แซ่บ บรรยากาศเวลาหิวเนาะ มีปลาแดกแซ่บๆ ตำซะ มีผักสดๆ โอ้ย ผักก็บ่อึดบ่อยาก แต่ฟ้าวกินหลายหิวพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินข้าวเที่ยงมื้อนี้ อืม ซังแมงวันเนาะ อืม มื้อนี้บ่เผ็ดหลายแซ่บแซ่บ ปกติ เพื่อนสาวสิเป็นคนเอาบักพริกมาให้ พริกแห้งเนาะ บัดนี้มันพริกหลาย งามก็งาม เวลาสิกินเทื่อหนึ่งตำเทื่อหนึ่งก็ใส่หลาย เผ็ดกินบ่ได้ แสบไส้แสบพุง อืม ฮ้องหาพ่อหาแม่พู้นน่ะ แต่ก็กินให้หมดเสียดาย มื้อนี้ก็เลยใส่พอดีพอดีจ้ะ ใส่พอดีพอดี พอเรากินได้ กินแซ่บ กินนัว กินไปเรื่อยๆ กิน กินให้มันแซ่บ ให้สมกับอยาก นั่งไปเฮ็ดงานเนาะ อึดข้าวอึดน้ำเบิดมื้อ ในสมองนี่บอกเลยนะคะ ในสมองนี่คิดฮอดแต่ตำบักหุ่ง บ่มีอิหยังที่ว่า บางเทื่อสิมีมั่งที่ว่า โมนิกาสิคิดฮอด อ่า เนื้อย่างเนาะ เนื้อย่างโน่นนี่นั่น แต่ซุมื้อนี้ โอ๊ย เนื้อย่างมาทีหลังเถาะ ตำบักหุ่งก่อน มันเป็นอาหารบ้านบ้าน แต่มันเป็นจั่งใดบุ อยู่ในความรู้สึกแบบว่าเลิศหรูมาก เลิศหรูเป็นอาหารชั้นสูงไปเลยจ้ะ ให้เลือกจั่งเออ สิเลือกส้มตำนี่แหละ อืม มาเด้อจ้ะเพื่อนๆจ๋า กินนำคางนำ กินหลายๆนี่เด้อจ้ะเพื่อนสาว เอามาให้กินเด้อจ้ะแซ่บแรง อืม อ่อนๆ อืม ตำบ่เผ็ดมื้อนี้ โอ้ แซ่บนัว แซ่บๆหลาย ถูกใจหลายหลาย อืม อืม โหล่ะ เราบ่ใส่หลายบักพริก ใส่พอดี อื้อฮือ อืม ขาดแคบหมู อืม อื้อฮือ ปกติ อืม กินกับแคบหมูจ้ะ แต่แคบหมูนี่ก็ต้องไปซื้อในเมือง บ้านอยู่ไกลเลยบ่ได้ซื้อ กินส่ำนี้ก่อนเนาะ อืม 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 เผ็ดพี่น้องเอ้ย อืม มึงว่าบ่เผ็ดก็ยังเผ็ดอยู่ อืม กินนำไห้นำ อืม ผักก็เป็นตาแซ่บแท้ผักเพิ่นน่ะ อืม อืม แม่พี่น้องเอ้ย ว่าบ่เผ็ดก็เด้อ คางอยู่นี่ อืม อืม กินนำเลียมือนำ แซ่บหลาย เวลาหิวมันสิกินจั่งซี้ล่ะแซ่บ มีอรรถรส อืม อืม อันนี้ผัก พ่อบ้านปลูก อืม ขมหน่อยหนึ่ง อืม อืม แซ่บหลาย ฝนตกห่อยๆมื้อนี้ อืม ก่อนเที่ยง อู้ย ร้อนกะด้อกะเดี้ย ร้อนคักร้อนแน่ อืม บอกเลย ตำบักหุ่งมื้อนี้ โอ้ย ถูกใจหลาย อีพ่ออีแม่ เผ็ดก็เผ็ด ตอนแรกก็ว่าบ่เผ็ด ใส่บักพริกน้อยเติบเด้อ อืม อืม อร่อย ของก็ให้มา เขาหาซ้ำสิได้ โอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนสาว อืม ขอบคุณทั้งอันหน่อไม้ ไม้สด ขอบคุณทั้งบักพริกแห้ง นางสิบอกว่าคันเบิ่งอยู่ก็บักพริกแห้งหมดแล้วเด้อจ้ะ อืม คันมีเหลือก็เอามาให้แหน่ โอ๊ย หมู่ดีเนาะ เฮ้ย มากินนำให้นะ เฮ้ย อ้าย อ้าย แซ่บแซ่บแซ่บ อืม <sighs> โอ้ย น้ำปลาแดกฟุ้งใส่หน้า พี่น้อง ถามอีหลี ไผกินมูมมามคือมนนิกาแหน่ เวลาหิว ถามอีหลีเด้อ เวลาหิว สิรักษาภาพพจน์บ่อยู่อีหลี กินแบบ กินแบบให้หายอยากอะนะ กินนำเผ็ด เว้าสิบ่ออกแล้วพี่น้องเอ้ย ชีวิตมาดาม นี่แหละเขาเอิ้นว่าชีวิตมาดาม กินค่ะ อิหยังอยู่นี่ มีอิหยังก็เสียดาย มีอิหยังก็เฮ็ดกิน อยู่บ้านเรานี่ กินทิ้งกินขว้าง ของกินบ่อึด อยู่นี่มีคุณค่า มีประโยชน์ มีคุณค่า โอ๊ย มันแซ่บถึงทรวง ตั้งชื่อคลิปนี้ว่าจั่งใดน้อพี่น้อง กินไปบ่นไป สไตล์มาดามบ่ว่าซั้น เอ้อ เฮ้ย วิถีชีวิต ได้ผัวฝรั่งเนาะ ผัวรวยก็รวย ก็บุญไป ผัวบ่รวยก็มานั่งกินตำบักหุ่ง แม่นบ่ คือคนรวยเขาก็กินคือกันเนาะ อืม เราก็กินไปจ่มไป สาธยายไป คุยกับ เอฟ ซี ไปเนาะจ้ะเนาะ เฮ้ย ทั้งสิร้องสิไห้ เอิ้นหาพ่อหาแม่ ว่าบ่เผ็ด เฮ้ย หมู่เธอก็มากวนดีเนาะแมงวัน อืม แต่ละเทื่อตำบักหุ่งคือรสชาติบ่คือกันวะ เพื่อนเพื่อนเคยเป็นบ่คะ ตำสองสามมื้อรสชาติอีกแบบหนึ่ง มาตำมื้อนี้รสชาติอีกแบบหนึ่งเลยจ้ะ อืม ที่พิเศษ ที่พิเศษมื้อนี้ ก็ญ้อนว่ามันมีหน่อไม้ อืม มันก็เลยแซ่บคักบัดนี้ แซ่บสองเท่าสามเท่า อื้อ เพี้ยยังน้อยถาดบักใหญ่นั่งกินผู้เดียว โอ้ยโพดสิเอิ้นหมู่ก็ย้านบ่อิ่มว้าว่าซั้นสร้างว่าอืมมื้อนี้บ่มีข้าวจ้ะหุงข้าวบ่ทันเฮ้ยพี่น้องเอ๊ยทั้งแซ่บทั้งนัวทั้งเผ็ดทั้งร้องทั้งไห้เอิ้นหาพ่อหาแม่ <sighs> สิมืดแล้วบัดนี้มาเด้อจ้าเพื่อนๆไผเลิกงานแล้วมาเด้อมากินข้าวแลงนำกันตำบักหุ่งคือเก่าจ้ะโมนิกาก็มายามนี้เลิกงานมาก็ตำบักหุ่งคือเก่ามาทักมาคุยกันโอ้ยสิไหวบ่น้อนี่ไหวบ่ไหวก็กินให้มันอิ่มอาบน้ำนอนสิได้มีแรงไปเฮ็ดเวียกมื้ออื่นอืมกินได้กินดีอีหลีบ่มีเบื่อง่ายพร้อมโอ๊ยอื้อฮือเนาะแซ่บหลายแมงวันความแมงวันเฮ้ออามีแรงหลายพี่น้องมีแรงหลายจ้าเป็นจั่งใดจ้ากินข้าวกินน้ำอิ่มกันไปเลิกงานแล้วบ่จั่งใดก็แวะมาชมมาอั่นทักทายมาคุยกันกับโมนิกาเด้อจ้าเด้อคันชอบคันหยังก็ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับโมนิกาแหน่จ้า <sighs> เผ็ดหลายพี่น้องคลิปนี้โมนิกาบ่มีหยังจ้าโมนิกามีเวลาน้อยเลิกงานมาก็ฟ้าวมานั่งกินข้าวกินน้ำเฮ็ดคลิปเล็กๆน้อยๆส่ำที่เฮ็ดได้พอสิได้มีเพื่อนคุยกับ เอฟ ซี นะจ๊ะแล้วก็ฝากกดไลก์กดแชร์นะจ๊ะเนาะจั่งใดก็ขอขอฝากกันเนื้อฝากตัวกับเพื่อนๆกับ เอฟ ซี กันทุกคนเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวเรามาพ้อกันใหม่นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ